มุ่งสู่ชัยชนะ เพื่อความหวังและชัยชนะในการดำเนินชีวิต ผ่านบทประพันธ์และคำชี้นำของอาจารย์อิเคดะ ก้าวย่างอย่างทรงพลัง ที่จะพาทุกท่านเดินทางไปด้วยกัน พบกับความสุข ความหวัง พร้อมสร้างแรงบันดาลใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์มุ่งสู่ชัยชนะ episode ที่ 6 ผมนายนครติละพรพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของสมาคมโซคา มีวันที่ระลึกสำคัญสำคัญอยู่หลายวัน เช่น วันที่ 11 กรกฎาคม 7.11 เป็นวันที่ระลึกการก่อตั้งฝ่ายยุวชนชาย และวันที่ 19 กรกฎาคม 7.19 เป็นวันที่ระลึกการก่อตั้งฝ่ายยุวชนหญิง และอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญ คือวันที่ 3 กรกฎาคม หรือ 7.3 วันแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่พ่ายแพ้ เป็นวันที่อาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งสองท่าน คืออาจารย์โทดะ ประธานสมาคมโซคาท่านที่สองออกจากคุก และยังเป็นวันที่อาจารย์อิเคดะ ประธานสมาคมโซคาท่านที่3ถูกจับเข้าคุกในอีก 12 ปีต่อมา ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงจิตวิญญาณที่สำคัญแห่งอาจารย์กับศิษย์ของโซคา และความเป็นมาของวันที่ระลึกนี้ไปด้วยกัน วันที่ 3 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1945 อาจารย์โทดะออกจากเรือนจำโทโยทามะ ตำบลซูกาโมะ ขณะที่มีอายุ 45 ปี ท่ามกลางซากปรักหักพังจากระเบิดที่ถูกโจมตีจากเครื่องบินของฝ่ายพันธมิตรจากการทำสงคราม อาจารย์มากิงุจิกับอาจารย์โทดะ และกรรมการสมาคมรวม 21 คน ถูกรัฐบาลทหารญี่ปุ่นจับด้วยข้อหาที่เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพทางศาสนา และอาจารย์มาคิงุจิก็เสียชีวิตระหว่างที่ถูกจองจำ ส่วนกรรมการสมาคมคนอื่นๆ ก็ถูกบีบบังคับให้เลิกศรัทธาต่อคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน และให้รับยันชินโต เหลือแต่เพียงอาจารย์โทดะเท่านั้นที่ยืนหยัดไม่ยอมปฏิบัติตาม หลังจากนั้นอีก 12 ปีต่อมา ก็เกิดเหตุการณ์การบีทาธรรมที่เมืองยูบาริ เกาะฮอกไกโด เป็นเหตุการณ์ที่สมาชิกสมาคมโซคาถูกสหภาพแรงงานเหมืองถ่านหินกลั่นแกล้งด้วยเหตุผลต่างๆ นานา จนทำให้สมาชิกได้รับความยากลำบาก นอกจากนั้นยังลงข่าวในหนังสือพิมพ์เพื่อให้ร้ายกับทางสมาคมโซคาอีกด้วย สมาคมโซคายืนหยัดต่อสู้กับเรื่องนี้ ซึ่งอาจารย์อิเคดะเป็นผู้บัญชาการด้วยตัวเอง ผลปรากฏว่า สมาคมโซคามีชัยชนะ ในระหว่างที่อาจารย์อิเคดะปกป้องสมาชิกอยู่นั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาตามอาจารย์อิเคดะไปรายงานตัวคดีโอซาก้า แต่อาจารย์อิเคดะไม่อยู่ เพราะท่านกำลังปกป้องสมาชิกอยู่ที่ยูบาริ หลังจากเสร็จประชุมที่ยูบาริแล้ว ท่านพร้อมแล้วที่จะรับมือกับคดีโอซาก้า ในวันที่ 3 กรกฎาคม อาจารย์อิเคดะได้เดินทางไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โอซาก้า ท่านตัดสินใจแล้วว่าจะปกป้องอาจารย์โทดะ ซึ่งขณะนั้นสุขภาพทรุดโทรมมาก และจะไม่ให้ท่านต้องเข้าคุกอีกเด็ดขาด แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตนก็ตาม ณ ที่พักคอยสนามบินฮาเนดะ เมื่ออาจารย์อิเคดะพบกับอาจารย์โทดะซึ่งรออยู่ที่นั่น ท่านได้รายงานเหตุการณ์สหภาพแรงงานเหมืองถ่านหินให้อาจารย์โทดะได้รับทราบ อาจารย์โทดะได้ฟังก็น้ำตาคลอ มีคำพูดหนึ่งที่สมาชิกสมาคมโซคาจะต้องจดจำไปอีกนาน อาจารย์โทดะพูดกับอาจารย์อิเคดะว่า ไดซาคุ หากเธอจะต้องตาย ฉันก็จะล้มตัวลงบนร่างของเธอ และตายตามไปด้วยกัน สายสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์ลึกซึ้งยิ่งนัก ทั้งอาจารย์และศิษย์ก็พร้อมที่จะตายแทนกันได้ นี่คือจิตวิญญาณโซคาที่สูงส่งที่พวกเราพึงจดจำและซึมซับเรื่องนี้ไว้ เมื่อถึงสถานีตำรวจโอซาก้า อาจารย์อิเคดะได้ถูกสอบสวนอย่างหนักด้วยข้อหาที่ไม่เป็นธรรมทุกวัน โดยทางตำรวจพยายามหาทุกวิถีทางที่จะเอาผิดอาจารย์อิเคดะ ถึงขั้นที่จะดึงอาจารย์โทดะมารับการไต่สวนด้วย ซึ่งอาจารย์อิเคดะยอมไม่ได้ เนื่องจากอาจารย์โทดะอายุมากและสุขภาพไม่แข็งแรง ดังนั้นท่านจึงยอมถูกจองจำเป็นเวลา 15 วัน และได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 17 กรกฎาคม และท่านได้ต่อสู้คดียาวนานถึง 4 ปีครึ่ง จนการพิจารณาคดีครั้งที่ 84 ในวันที่ 25 มกราคม คริสต์ศักราช 1962 ศาลก็ตัดสินว่าท่านบริสุทธิ์อันเป็นการจบคดีความ ดังนั้นการที่อาจารย์ออกจากคุกและศิษย์เข้าคุกในวันที่ 3 กรกฎาคมวันเดียวกัน นี่จะต้องเป็นพุทธเจตนาโดยแท้ สายสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์อันลึกซึ้งได้เชื่อมโยงกันภายใต้ความศรัทธาที่ตัดสินใจแน่วแน่ว่า จะต่อสู้เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและปกป้องอาจารย์แม้ตัวเองจะต้องถูกจับเข้าคุกก็ตาม 7.3 วันแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่พ่ายแพ้ อาจารย์อิเคดะกล่าวเสมอว่า มาสร้างความทรงจำในการเผยแผ่ธรรมไพศาลพร้อมไปกับผมเถอะ ขอให้พวกเรานำเอาจิตใจของอาจารย์มาเป็นจิตใจของตนเองในการต่อสู้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของฝ่าย